สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุญจะมารีวิวนะคะ กล่อง Essential Oil P.E.K Premium Experience Kit นะคะ ซึ่ง Essential Oil เนี้ยค่ะ บุตรใช้มาเกือบ 3 ปีแล้วค่ะ เนื่องจากบุตรเนี่ยเคยเป็นโรคนอนไม่หลับมานานกว่า 10 ปีค่ะ และสิ่งนี้ค่ะ ช่วยให้บุตรหายได้ตั้งแต่คืนแรกที่ใช้ค่ะ ทีนี้เราจะไปดูกันค่ะว่าข้างในเนี้ยมีอะไรบ้าง ซึ่งข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้จะมี Essential Oil ทั้งหมด 10 ขวดค่ะ แล้วก็มี V6 อันนี้นะคะ มี 3 อย่างเกี่ยวกับ Essential Oil นะคะที่เราจะต้องรู้ อย่างแรกค่ะ ไม่ใช่ทุก oil เหมือนกันค่ะ oil ที่เราควรจะใช้อะค่ะ ควรจะเป็นเกรดบำบัดเท่านั้น ซึ่งเกรดบำบัดเนี่ยปราศจากสารเคมีมานานกว่า 50 ปี แล้วจะใช้ได้ผลในการดูแลสุขภาพค่ะ ถ้าเกิดเราไปเจอ oil ที่แบบเป็นน้ำหอมหรือว่าทั่วๆไปตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ผลอย่าเลือกมาใช้เชียวนะคะ 2 ค่ะ คือ oil ใช้ได้ในหลายระดับค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ Frankincense ค่ะ สามารถใช้ในเรื่องการทำสมาธิก็ได้ หรือว่าใช้ในการทำโฟกัส แล้วยังเป็นการทำให้เรานอนหลับด้วย และที่คาดไม่ถึงเลยนะคะ ขวดเนี้ยพระนางคลีโอพัตราใช้ในการดูแลผิวค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ Purification ค่ะ สามารถใช้ในการเคลียร์พลังงานลบได้ สามารถใช้ในการกำจัดกลิ่นได้ คือทาโดยตรงที่ตัวก็ได้ หรือว่าหยดใน diffuser แล้วก็ใช้ในห้องได้ค่ะ ยุงไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของตะไคร้ค่ะ เลมอนอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเลมอนเองเนี่ยค่ะ คุณสมบัติเขาอะสามารถใช้ในเรื่องของอารมณ์ เวลาเราสูดดมเลมอนอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็มีความสุขขึ้นมาทันที ข้อที่ 3 นะคะก็คือ oil ใช้กับทุกอย่างเลยค่ะ ซึ่งอย่างเปปเปอร์มินต์อย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถใช้กับเวลาอากาศร้อนๆก็ได้ หรือถ้าเราปวดหัวเราก็สามารถหยดใส่นิ้วโป้งแล้วแตะเพดานปากสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าเราต้องการความสดชื่น ต้องการตื่นตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้ หรือเวลาที่ลูกบุตรไม่สบาย หรือเรารู้สึกมีไข้ เราก็สามารถหยดเปปเปอร์มินต์แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใช้กับผิวเราก็ได้ ใช้ในการลดการอักเสบก็ได้ กลางวันใช้เรื่องโฟกัส กลางคืนช่วยให้นอนหลับ ทีนี้นะคะ ขวดที่เหลือเนี่ยก็จะมี Thieves อันเนี้ยค่ะ จะบอกว่าทุกบ้านควรจะมีเลยค่ะ เขามีประวัตินะคะก็คือในสมัยศตวรรษที่ 15 มีขโมย 4 คนค่ะ เข้าไปขโมยศพซึ่งเป็นโรควัณโรคก็คือเป็นโรคติดต่อ แล้วปรากฏว่าขโมย 4 คนนี้เขาไม่ติดโรคเลยค่ะตำรวจก็เลยจับตัวแล้วก็ไปสอบสวน และทำให้รู้ว่าขโมย 4 คนนี้เขาใช้สมุนไพรที่เป็นส่วนผสมของตีฟซึ่งเราก็สามารถใช้ได้เวลาที่เราเจ็บคอ หรือต้องการเคลียร์อากาศในบ้าน เราก็สามารถหยด Thieves ได้ Digest นะคะ อันเนี้ยเป็นแบบ life saver ของหลายๆ คนเลยรวมถึงบุศด้วยนะคะ ซึ่งใช้เกี่ยวกับระบบย่อยทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท้องอืด ท้องเสีย ปวดท้องโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้ Digest ได้เลย ส่วนอาการปวดท้องที่เราแบบต้องแบบหายทันทีทันใดต้องการความรวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะ หยดใส่น้ำแล้วดื่มได้เลยค่ะ เวเลอร์ค่ะ ตัวเนี้ยคือแบบรักมาก บุศก็จะใช้ก่อนขึ้นพูดก่อนแบบต้องทำอะไรบางอย่างที่เราต้องการความมั่นใจค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะเวเลอร์เนี้ยสามารถใช้กับคนที่นอนกรนได้ค่ะ Deep Relief ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าแก้ปวดเมื่อยแล้วแบบลึกด้วยนะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดคุณมีอาการปวดเมื่อยหรือมีปัญหาออฟฟิศซินโดรมบุศไม่แนะนำให้ใช้พวกแบบน้ำยานวดหรือไอ้พวกนี้เลยนะคะ เพราะว่าไปอ่านส่วนผสมดูค่ะ เขาอาจจะมีปิโตรเลียมอยู่ก็ได้ ซึ่งส่วนนี้จะสะสมในร่างกาย แล้วทำให้เรามีปัญหาสุขภาพหนักในอนาคตได้ค่ะ หรือสำหรับคนที่ชอบนวดนะคะ สามารถนำไปผสมกับน้ำมันพืช ซึ่งในเซตเรามี V6 มาอยู่แล้วค่ะ ผสม V6 กับ Deep Relief ไปให้หมอนวดนวดแทนน้ำมันที่เขาใช้ปกติได้เลยค่ะ RC ค่ะ อันนี้จะเกี่ยวกับการหายใจทุกอย่างเลยนะคะ และสามารถใช้กับเด็กได้ด้วยนะคะ อย่างที่เวลาลูกของเราเนี่ยหายใจไม่ออกสามารถใช้ RC ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งค่ะ เราสามารถหยด RC ใส่เครื่องพ่นค่ะ ปริมาณ 6-10 หยดอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้อากาศในห้องเนี่ยสามารถหายใจได้ดีขึ้นได้นะคะ สรุปวิธีการใช้ Essential Oil มี 3 วิธี ข้อแรกเราสามารถกินได้กรณีที่ Essential Oil ขวดที่เขามีฉลากสีขาวอย่าง Peppermint หรือ Digestive อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้จะมีฉลากสีขาว เราสามารถหยดใส่น้ำแล้วดื่มก็ได้ หรือทำเป็นชาก็ได้ วิธีที่ 2 ค่ะ คือการทาค่ะ วิธีการทาสำหรับผู้ใหญ่อะค่ะ เราสามารถหยดใส่มือแล้วก็ทาโดยตรงได้เลยสำหรับคนที่มีปัญหาผิว sensitive ง่ายนะคะ ผิวอ่อนโยน หรือใช้กับเด็กอะค่ะ แนะนำว่าให้ผสมนะคะ วิธีที่ 3 ที่เราสามารถใช้ essential oil ได้นะคะ ก็คือการสูดดมค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ วิธีการสูดดมเนี่ยเราจะทำได้โดยหยดใส่มือ เอียง 45 องศา หยดใส่มือ ในมือที่เราไม่ถนัด จากนั้นใช้อีกมือหนึ่งอะค่ะ วน 3 รอบ และเราก็สูดดมโดยตรงแบบนี้ได้เลย ในกรณีที่เราทาเราจะสามารถใส่ในหัว roller นี้ได้ด้วยนะคะ ในกล่องเขาจะมีมาให้ค่ะ จะมีจิ๋วๆอันนี้ที่เอาไว้ใส่ V6 ในขวด roller แล้วเราก็ผสมสูตรตามชอบเลย และตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นขวดแบ่งเป็นขวดจิ๋วๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถแบ่งแล้วก็พกพาไปได้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเซต P.E.K นะคะที่จะมาพร้อมกับเครื่องพ่นนะคะ ที่คุณสามารถเลือกได้นะคะ ก็จะมี Desert Mist หรือว่าจะเป็นน้องนกคู่นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำหมดเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เขาแค่จะแปลงร่างเป็นโคมไฟแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเกิดใครนะ ยังไม่มี แล้วสนใจเป็นเจ้าของเซตนี้ก็สามารถสอบถามบุตรได้เลย ยินดีต้อนรับมาก ๆ เลยค่ะ เราก็จะมีกลุ่ม train ให้นะคะ เราก็จะดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ บุตรฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Healthy Living by บุตรนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย